กล้วยสุกงอมกับประโยชน์ที่น่าทึ่งต่อสุขภาพผู้สูงอายุ กล้วยเป็นผลไม้ที่หาทานง่าย ราคาย่อมเยา และมีสารอาหารที่หลากหลาย โดยเฉพาะกล้วยสุกมากๆ หรือกล้วยที่เปลือกเริ่มมีจุดดำและสีคล้ำตามรูปที่คุณส่งมา หลายคนอาจมองว่ากล้วยลักษณะนี้ไม่สวย ไม่น่ารับประทาน แต่แท้จริงแล้วกลับอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารที่สูงกว่ากล้วยที่เพิ่งสุกใหม่ๆด้วยซ้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายต้องการพลังงานและสารอาหารที่ย่อยง่าย กล้วยสุกจัดสามารถเป็นแหล่งพลังงานที่ช่วยบำรุงทั้งร่างกายและจิตใจได้อย่างดี และถ้าคุณอยากได้สาระดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การกินอาหารที่มีประโยชน์ และเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ที่ผมนำมาฝากคุณ หัวข้อที่ หนึ่ง แหล่งพลังงานย่อยง่าย เติมพลังทันที และช่วยระบบย่อยอาหารสำหรับผู้สูงอายุ กล้วยที่สุกงอมจนมีจุดดำตามเปลือกอย่างในรูปของคุณ ผ่านกระบวนการเปลี่ยนแป้งดิบในเนื้อผลไม้เป็นน้ำตาลชนิดง่ายๆ เช่น กลูโคส ฟรุกโตส และซูโครส ทำให้รสหวานขึ้น เนื้อผลไม้เนียนนุ่ม และย่อยง่ายกว่าเมื่อยังไม่สุก ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุหลายคน ที่มักมีปัญหาเรื่องการเคี้ยว การกลืน หรือการย่อยที่ชะลอลง กล้วยสุกจึงเป็นแหล่งพลังงานที่พร้อมใช้ ร่างกายสามารถดูดซึมน้ำตาลเหล่านี้ได้รวดเร็ว ช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดอย่างพอเหมาะ ในกรณีที่ผู้สูงอายุต้องการพลังงานทันที เช่น หลังตื่นนอน เมื่อล้ามเนื้ออ่อนแรง ระหว่างการทำกิจวัตรประจำวันที่ใช้แรง หรือตอนที่รับประทานอาหารได้น้อย การได้รับพลังงานอย่างรวดเร็ว ช่วยลดอาการวิงเวียนอ่อนเพลีย เพิ่มความสดชื่น และความสามารถในการโฟกัสของสมอง ซึ่งสำคัญมากสำหรับคุณภาพชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุ นอกจากให้พลังงานโดยตรงแล้ว กล้วยสุกยังมีเส้นใยบางอย่าง โดยเฉพาะเพคตินในรูปที่ย่อยง่ายกว่าเมื่อสุก ที่ช่วยปรับระบบขับถ่ายให้สม่ำเสมอ การมีเส้นใยชนิดที่เหมาะสม ช่วยให้ผนังลำไส้ทำงานนุ่มนวล ลดปัญหาท้องผูก ซึ่งเป็นปัญหาพบบ่อยในผู้สูงอายุที่กิจวัตรการกินดื่ม และการเคลื่อนไหวน้อยลง และเมื่อนำกล้วยสุกมาปรุง หรือบดให้เนื้อเนียน ก็ทำให้ผู้สูงอายุที่มีปัญหากลืน หรือฟันไม่ครบ สามารถรับพลังงานและสารอาหารได้สะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ กล้วยยังมีวิตามิน บี หก ซึ่งช่วยในกระบวนการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตให้เป็นพลังงาน และมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างสารสื่อประสาทบางชนิด ที่ส่งผลต่ออารมณ์ เมื่อผู้สูงอายุได้รับพลังงานเพียงพอ และรู้สึกดีขึ้นทั้งร่างกาย ก็มักจะมีความอยากอาหารและกิจกรรมทางสังคมมากขึ้น ส่งผลต่อสุขภาพจิตและคุณภาพชีวิตโดยรวม
อย่างไรก็ตาม เนื่องจากกล้วยสุกมีน้ำตาลธรรมชาติสูงกว่ากล้วยดิบ จึงควรคำนึงถึงผู้สูงอายุที่มีโรคเบาหวาน หรือผู้ที่ต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แนะนำให้ปรับปริมาณให้เหมาะสม หรือรับประทานคู่กับแหล่งโปรตีนหรือไขมันที่ดี เช่นโยเกิร์ต ถั่วบด หรือเนยถั่วเล็กน้อย เพื่อช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล และลดการพุ่งของน้ำตาลในเลือด นอกจากนี้ การเลือกขนาดและความถี่การรับประทาน ควรพิจารณาร่วมกับสภาพร่างกาย และยาที่ทานเป็นประจำ หากมีข้อกังวลเกี่ยวกับระดับน้ำตาล ควรปรึกษาแพทย์ หรือนักโภชนากรก่อนปรับเปลี่ยนเมนู สรุปแล้ว กล้วยสุกมากๆตามภาพ เป็นตัวเลือกที่สะดวกและปลอดภัย ในการให้พลังงานทันที แก้อาการอ่อนเพลีย และช่วยให้การรับประทานอาหารของผู้สูงอายุเป็นไปได้ง่ายขึ้น ทั้งยังช่วยบรรเทาปัญหาท้องผูก เมื่อรับประทานอย่างเหมาะสม แต่ควรระมัดระวังในกลุ่มที่ต้องควบคุมระดับน้ำตาล และปรับการรับประทานให้เหมาะสมกับเงื่อนไขสุขภาพของแต่ละบุคคล
หัวข้อที่ สอง ช่วยควบคุมความดันโลหิต และบำรุงสุขภาพหัวใจ กล้วยสุกจัดตามภาพเป็นแหล่งโพแทสเซียมที่เข้มข้นและย่อยง่าย ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการควบคุมความดันโลหิต และการทำงานของระบบหัวใจ เมื่อร่างกายมีโพแทสเซียมเพียงพอ มันจะช่วยปรับสมดุลอิเล็กโทรไลต์และลดผลกระทบของโซเดียมที่ทำให้ความดันโลหิตสูงได้อย่างเป็นธรรมชาติ โพแทสเซียมช่วยกระตุ้นการขับโซเดียมทางไต และผ่อนคลายผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นดีขึ้น และความดันภายในหลอดเลือดลดลง ผลลัพธ์คือ ความเสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูง และภาวะแทรกซ้อนจากหลอดเลือดหัวใจสมอง เช่น โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง จะถูกลดลง เมื่อรวมการบริโภคอาหารที่มีโพแทสเซียมอย่างเหมาะสม ไว้ในวิถีชีวิตประจำวัน สำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งมักมีความเสี่ยงต่อโรคความดันเลือดสูง และภาวะหัวใจล้มเหลว การได้รับโพแทสเซียมจากกล้วยสุก เป็นวิธีที่ปลอดภัยและเป็นธรรมชาติ ในการช่วยรักษาความสมดุลนี้ กล้วยสุกยังทานง่าย เนื้ออ่อน เหมาะกับคนที่เคี้ยวลำบาก หรือรับประทานอาหารได้น้อย การรับประทานเป็นของว่างหลังมื้ออาหารหรือตอนเช้า สามารถช่วยให้ระดับโพแทสเซียมในเลือดคงที่ ซึ่งสำคัญต่อการทำงานของหัวใจ และนำกระแสไฟฟ้าในเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ อย่างไรก็ตาม มีข้อควรระวังที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุบางกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาไตเรื้อรัง หรือผู้ที่รับประทานยาบางประเภท เช่นยากลุ่ม เอ ซี อี inhibitors เอ อาร์ บี และยาขับปัสสาวะชนิดที่กักโพแทสเซียม และยาสเตียรอยด์บางตัว เพราะยากลุ่มนี้อาจทำให้ระดับโพแทสเซียมสูงเกินไป หรือ hyperkalemia ซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายต่อหัวใจได้ ดังนั้น แม้กล้วยจะมีประโยชน์ แต่ผู้สูงอายุที่มีโรคไต หรือกำลังทานยาดังกล่าว ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการ ก่อนเพิ่มปริมาณกล้วยในมื้อประจำวัน เพื่อให้แพทย์ประเมินความเสี่ยง และแนะนำปริมาณที่เหมาะสม
หัวข้อที่ สาม บำรุงสมองและอารมณ์ ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ลดความเครียด และสนับสนุนการทำงานของระบบประสาท กล้วยสุกจัดตามภาพมีสารอาหารที่สำคัญต่อการทำงานของสมอง และการควบคุมอารมณ์หลายชนิด ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับผู้สูงอายุที่มักเผชิญปัญหานอนไม่หลับ วิตกกังวล หรือความจำถดถอย กล้วยสุกมีกรดอะมิโนทริปโตแฟน เป็นสารตั้งต้นของเซโรโทนิน และเมลาโทนิน สารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความสุข ความสงบ และการนอน เมื่อร่างกายได้รับทริปโตแฟน พร้อมกับวิตามิน บี หก ซึ่งกล้วยมีอยู่ในปริมาณที่ช่วยเป็นโคแฟกเตอร์ในกระบวนการสังเคราะห์สารสื่อประสาทเหล่านี้ การตอบสนองทางด้านอารมณ์ และวัฏจักรการนอนจึงมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น ทำให้ผู้สูงอายุมักรู้สึกผ่อนคลาย และหลับได้ง่ายขึ้น หากรับประทานเป็นของว่างก่อนนอนเล็กน้อย นอกจากนั้น กล้วยสุกยังมีแมกนีเซียม และวิตามินซี รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระบางชนิด เช่น โดปามีนในรูปแบบที่ทำงานเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในเนื้อผลไม้ แม้ว่าโดปามีนในผลไม้จะไม่สามารถข้ามกำแพงเลือดสมองได้ แต่การมีสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยลดภาระความเครียดจากออกซิเดชันของเซลล์โดยรวม การลดความเครียดจากอนุมูลอิสระและการอักเสบเชิงเรื้อรัง มีความสำคัญต่อการป้องกันการเสื่อมของเซลล์ประสาทในระยะยาว และอาจช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสื่อมสมรรถภาพทางความคิดบางรูปแบบได้ เมื่อรวมกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ดี อีกมุมหนึ่งที่สำคัญคือ บทบาทของกล้วยต่อแกนลำไส้สมอง แม้ว่ากล้วยสุกจะมีแป้งที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลมากขึ้นเมื่อสุก แต่ยังคงมีเส้นใยที่ย่อยได้ง่าย และเพคติน ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในลำไส้ การรักษาสมดุลจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ ช่วยลดการอักเสบเชิงระบบ และผลิตสารที่ส่งผลดีต่อสมอง เช่น กรดไขมันสายสั้น ซึ่งมีส่วนช่วยในการควบคุมอารมณ์และการคิดอ่าน ดังนั้นการรับประทานกล้วยสุกอย่างสม่ำเสมอ ในปริมาณเหมาะสม จึงอาจช่วยให้ผู้สูงอายุมีอารมณ์คงที่ ลดความเครียด และมีคุณภาพการนอนดีขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลบวกต่อสุขภาพจิตและความจำในระยะยาว อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องปริมาณน้ำตาลสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะเบาหวาน หรือต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด การรับประทานกล้วยคู่กับแหล่งโปรตีนหรือไขมันที่ดี เช่น โยเกิร์ตถั่วบดหรือเนยถั่ว จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล และให้ผลต่อการรักษาระดับพลังงานและอารมณ์ที่เสถียรกว่าเสมอ และหากผู้สูงอายุมีปัญหาซับซ้อนด้านจิตเวชหรือการนอน ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนปรับเปลี่ยนอาหาร เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้รับประโยชน์อย่างปลอดภัยและเหมาะสมกับสภาพร่างกายของแต่ละคน
หัวข้อที่ สี่ เสริมระบบภูมิคุ้มกันและต้านการอักเสบ ช่วยให้ผู้สูงอายุแข็งแรงขึ้น และฟื้นตัวได้เร็วกว่าเดิม กล้วยสุกจัดไม่ได้เป็นเพียงแหล่งพลังงานที่ย่อยง่าย แต่ยังให้สารอาหารที่มีบทบาทสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกัน เช่น วิตามินซี และวิตามิน บี หก ซึ่งมีส่วนช่วยในการสร้างแอนติบอดี และการทำงานของเซลล์ภูมิต้านทาน นอกจากนี้ เนื้อกล้วยยังอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และสารฟีโนลิกบางชนิด ที่ช่วยลดภาระออกซิเดชันในเซลล์ เมื่อผู้สูงอายุมีอนุมูลอิสระสะสม และการอักเสบเชิงเรื้อรัง หรือ inflammaging น้อยลง กระบวนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ และการตอบสนองต่อการติดเชื้อ ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้โอกาสป่วยหนัก หรือฟื้นตัวช้าลดลง อีกมุมที่สำคัญคือ เส้นใยชนิดย่อยได้ในกล้วยสุก เช่น เพคติน และสารตั้งต้นของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติก โดยเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ การรักษาสมดุลของไมโครไบโอมในลำไส้ มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันทั้งร่างกาย เพราะลำไส้เป็นศูนย์กลางใหญ่ของการสร้าง และควบคุมการตอบสนองภูมิคุ้มกัน การที่จุลินทรีย์เป็นประโยชน์ ขยายตัวได้ดี จะช่วยผลิตกรดไขมันสายสั้น และโมเลกุลอื่น ๆ ที่ลดการอักเสบเชิงระบบ และปรับระบบภูมิคุ้มกันให้ตอบสนองได้เหมาะสม ไม่เป็นการตอบสนองเกินความจำเป็น ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายกับเนื้อเยื่อได้ ในทางปฏิบัติ การรับประทานกล้วยสุกเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลายและสมดุล สามารถช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้จริงสำหรับผู้สูงอายุ เช่น รับประทานร่วมกับโยเกิร์ต ซึ่งมีโปรไบโอติก จะเสริมพลังงานการฟื้นตัวของลำไส้ และช่วยให้การตอบสนองภูมิคุ้มกันเป็นไปในทางบวก นอกจากนี้ สารอาหารจากกล้วยยังสนับสนุนการหายของแผลเล็กๆ และการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้สูงอายุที่อาจมีการฟื้นตัวช้ากว่าเดิม อย่างไรก็ตาม การเสริมภูมิคุ้มกันด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอ ควรรวมกับพฤติกรรมอื่น ๆ เช่น การนอนเพียงพอ การออกกำลังกายที่เหมาะสม การควบคุมโรคเรื้อรัง และการตรวจสุขภาพตามคำแนะนำของแพทย์ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีภาวะเบาหวาน หรือไตผิดปกติ ควรพิจารณาปริมาณกล้วย และรูปแบบการรับประทานให้เหมาะสม เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาระดับน้ำตาล หรือระดับโพแทสเซียมที่อาจส่งผลต่อสุขภาพได้
หัวข้อที่ ห้า ป้องกันการเสื่อมของกระดูกและกล้ามเนื้อ เสริมความแข็งแรงให้ร่างกายผู้สูงอายุยืนยาว
ผู้สูงอายุร่างกายจะค่อยๆ สูญเสียมวลกระดูกและกล้ามเนื้อ ซึ่งนำไปสู่ความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน กระดูกเปราะหักง่าย รวมถึงภาวะกล้ามเนื้อฝ่อที่ทำให้การเคลื่อนไหวลำบาก และสูญเสียความเป็นอิสระในชีวิตประจำวัน กล้วยสุกมากๆ ตามภาพที่คุณส่งมา อาจดูเป็นผลไม้ธรรมดา แต่แท้จริงแล้วมีคุณค่าทางอาหารที่ช่วยสนับสนุนกระบวนการชะลอความเสื่อมของโครงสร้างกระดูก และกล้ามเนื้อในหลายมิติ สิ่งแรกที่ควรพูดถึงคือโพแทสเซียม ซึ่งมีบทบาทในการรักษาสมดุลกรดด่าง หรือ acid base balance ของร่างกาย โดยในผู้สูงอายุที่บริโภคโปรตีนสูง หรืออาหารที่มีความเป็นกรด เช่นเนื้อสัตว์มากเกินไป กระดูกมักจะถูกดึงแร่ธาตุออกมาเพื่อปรับสมดุล กลายเป็นการเร่งการสูญเสียแคลเซียม แต่เมื่อมีโพแทสเซียมเพียงพอจากผลไม้ เช่นกล้วยสุก ร่างกายจะรักษาสมดุลกรดด่างได้ดีขึ้น ลดการสูญเสียแคลเซียมจากกระดูก ช่วยให้โครงสร้างกระดูกแข็งแรงในระยะยาว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการป้องกันโรคกระดูกพรุน นอกจากนี้ กล้วยสุกยังเป็นแหล่งแมกนีเซียม และแมงกานีส ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อกระบวนการสร้าง และคงสภาพของเนื้อกระดูก แมกนีเซียมช่วยให้วิตามินดีทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในการดูดซึมแคลเซียม ส่วนแมงกานีสมีบทบาทในกระบวนการสร้างคอลลาเจน และเนื้อเยื่อกระดูกอ่อน การได้รับสารอาหารเหล่านี้แม้ในปริมาณไม่มากแต่สม่ำเสมอจากกล้วยสุก จะช่วยเสริมโครงสร้างกระดูกให้มั่นคง และช่วยให้ข้อต่อเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วขึ้น ในด้านกล้ามเนื้อ กล้วยสุกถือเป็นแหล่งพลังงานที่รวดเร็วและเหมาะสมกับการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะเมื่อผู้สูงอายุทำกิจกรรมทางกายเล็กๆ เช่นเดิน ออกกำลังกายเบาๆ หรือกายภาพบำบัด เนื่องจากน้ำตาลเชิงเดี่ยวในกล้วยสุกจะถูกดูดซึมเข้าสู่กล้ามเนื้อ เพื่อใช้เป็นพลังงานทันที ขณะเดียวกัน วิตามิน บี หก ในกล้วยยังช่วยในกระบวนการเผาผลาญโปรตีน ทำให้ร่างกายสามารถนำกรดอะมิโนจากอาหารที่รับประทานมาใช้ในการสร้าง และซ่อมแซมเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อได้ดียิ่งขึ้น การรับประทานกล้วยสุกคู่กับโปรตีนที่ย่อยง่าย เช่นน้ำถั่วเหลือง หรือโยเกิร์ตไขมันต่ำ จะช่วยเสริมพลังในการสร้างกล้ามเนื้อ และลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่เป็นปัญหาสำคัญในวัยสูงอายุ อีกแง่มุมที่น่าสนใจคือ สารต้านอนุมูลอิสระในกล้วยสุก เช่นโดปามีน และแคทิโกลีน ที่ช่วยลดการอักเสบเล็กๆ น้อยๆ ในเนื้อเยื่อกระดูกและกล้ามเนื้อ ซึ่งมักเกิดขึ้นเรื้อรังในผู้สูงอายุจากการใช้งานและการเสื่อมสภาพ การลดการอักเสบนี้มีส่วนช่วยให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อเกิดขึ้นได้อย่างราบรื่น และลดอาการปวดเมื่อยเรื้อรังที่อาจรบกวนคุณภาพชีวิต อย่างไรก็ตาม แม้กล้วยสุกจะมีสารอาหารที่ช่วยเสริมสุขภาพกระดูกและกล้ามเนื้อ แต่ก็ไม่สามารถทดแทนแคลเซียม หรือวิตามินดีที่เป็นแกนหลักได้ ผู้สูงอายุควรรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมเพียงพอ เช่นนม ปลาเล็ก กุ้งแห้ง หรือถั่วเมล็ดแห้ง ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายที่เหมาะสม เช่นเดิน ยกน้ำหนักเบา หรือโยคะ เพื่อให้กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรงจริง ๆ การมีวินัยทั้งในด้านอาหารและการออกกำลังกาย ประกอบกับการรับกล้วยสุกเป็นของว่าง หรือผลไม้ประจำวัน จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการล้ม กระดูกหัก และทำให้ผู้สูงอายุยังคงเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สรุปแล้ว กล้วยสุกมากๆ เป็นผลไม้ที่ช่วยชะลอความเสื่อมของกระดูกและกล้ามเนื้อได้จริง ผ่านบทบาทของโพแทสเซียม แมกนีเซียม แมงกานีส วิตามิน บี หก และสารต้านอนุมูลอิสระ ร่วมกับคุณสมบัติที่ย่อยง่าย และเติมพลังงานได้ทันที จึงเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาความแข็งแรงของโครงสร้างร่างกาย และป้องกันการสูญเสียความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวัน
หัวข้อที่ หก เพิ่มการเข้าถึงโภชนาการและความสะดวกในการดูแล ป้องกันภาวะขาดสารอาหาร และช่วยให้การดูแลผู้สูงอายุเป็นเรื่องง่ายขึ้น กล้วยสุกมากๆ มีข้อได้เปรียบเชิงปฏิบัติที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุและผู้ดูแล นอกเหนือจากคุณค่าทางโภชนาการแล้ว ความสะดวกในการหาซื้อ การจัดเก็บ และการเตรียมทำให้อาหารชนิดนี้เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์อย่างยิ่งในการป้องกันภาวะขาดสารอาหารหรือ malnutrition ซึ่งพบได้บ่อยในผู้สูงอายุ เนื่องจากปัจจัยหลายอย่างเช่น ความอยากอาหารลดลง ปัญหาการเคี้ยวกลืน หรือข้อจำกัดทางการเงิน กล้วยสุกเป็นผลไม้ราคาไม่แพงที่ให้พลังงาน วิตามินและเกลือแร่ โดยเฉพาะเมื่อผู้สูงอายุกินได้น้อย การเพิ่มกล้วยสุกลงในมื้อหรือเป็นของว่าง สามารถช่วยเพิ่มปริมาณแคลอรี่และสารอาหาร โดยไม่ต้องเพิ่มปริมาณอาหารมากจนเกินไป ความนุ่มและรสหวานจากน้ำตาลธรรมชาติของกล้วยสุกยังช่วยกระตุ้นความอยากอาหารในผู้สูงอายุที่รู้สึกเบื่อหรือรับประทานได้น้อย ทำให้รับประทานมื้อหลักได้ดีขึ้นเมื่อรวมเป็นส่วนประกอบในเมนูอื่นๆ เช่น โยเกิร์ตผสมกล้วย โจ๊กข้าวออสใส่กล้วยบด สมูทตี้ที่ผสมนมกับเนยถั่ว หรือกล้วยอบ ซึ่งเมนูเหล่านี้ปรับได้ตามสภาพการเคี้ยว การกลืนและความต้องการพลังงาน นอกจากนี้ การบดหรือปั่นกล้วยให้เนื้อเนียนยังช่วยให้ผู้ที่มีปัญหาการกลืนได้รับสารอาหารอย่างปลอดภัยและสะดวกขึ้น ลดความเสี่ยงจากการสำลักเมื่อต้องรับประทานอาหารแข็ง อีกประโยชน์เชิงปฏิบัติคือ การที่กล้วยสุกสามารถใช้เป็นตัวพาหรือพาหะ ในการให้ยาหรือเสริมสารอาหาร เช่นผสมยาที่เป็นผงกับกล้วยบด เพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุรับประทานยาที่ยากจะกลืนได้ง่ายขึ้น หรือเพิ่มผงโปรตีน นมผงหรือซีเรียลแร่ธาตุลงในสมูทตี้กล้วย เพื่อเพิ่มปริมาณโปรตีนและแคลอรี่ในมื้อเดียว ซึ่งเป็นเทคนิคที่มีประโยชน์เมื่อผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อการขาดโปรตีนและมวลกล้ามเนื้อ การออกแบบมื้อให้มีทั้งคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยง่ายจากกล้วย และโปรตีนจากโยเกิร์ต นมหรือถั่ว จะช่วยให้การรับสารอาหารมีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับสภาพร่างกาย การจัดเก็บและการเตรียมกล้วยก็เอื้อต่อการดูแลระยะยาว กล้วยสุกสามารถแช่แข็งเป็นชิ้นสำหรับทำสมูทตี้ เก็บไว้เป็นของว่างฉุกเฉิน หรืออบหรือย่างเพื่อเปลี่ยนเนื้อและรสชาติให้หลากหลายโดยไม่ต้องเตรียมสดทุกวัน ซึ่งช่วยลดภาระผู้ดูแล และทำให้การรักษาโภชนาการเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยเมื่อผู้สูงอายุอาศัยอยู่คนเดียวหรือมีงบจำกัด ทั้งนี้มีข้อพึงระวังที่ต้องคำนึงถึง สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะเบาหวาน การให้กล้วยสุกบ่อยครั้งหรือปริมาณมากอาจทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งได้ จึงควรปรับขนาดมื้อและเลือกทานคู่กับแหล่งโปรตีนหรือไขมันที่ชะลอการดูดซึมน้ำตาลเช่น โยเกิร์ต ถั่วบดหรือเนยถั่ว และสำหรับผู้ที่มีปัญหาไต หรือได้รับยาที่อาจเพิ่มระดับโพแทสเซียมในเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพิ่มกล้วยเป็นประจำ สรุปคือ กล้วยสุกมากๆ เป็นเครื่องมือเชิงปฏิบัติที่ช่วยเพิ่มการเข้าถึงโภชนาการ ปรับเมนูให้เหมาะกับข้อจำกัดของผู้สูงอายุ และช่วยให้ผู้ดูแลจัดการโภชนาการได้ง่าย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ตราบใดที่มีการปรับปริมาณและรูปแบบให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของแต่ละคน คุณหรือคนที่บ้านเป็นผู้สูงอายุ ลองให้กล้วยสุกเป็นหนึ่งในตัวเลือกของของว่างหรืออาหารเช้า แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในพลังงาน ความอยากอาหารและการขับถ่าย ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ และกดติดตามช่องของผม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับโภชนาการ และการดูแลผู้สูงอายุแบบง่ายๆ ฝากคอมเมนต์เล่าประสบการณ์การให้กล้วยกับคนที่คุณรักไว้ด้านล่างครับ และหากมีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง โปรดปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนปรับเมนู ขอบคุณและพบกันคลิปหน้าครับ